กิ่งแก้วนี้มีปัญหาแพ้เป็นผื่น
ค่ะ
แล้วก็แพ้อากาศ มีเสียงหริ่งในหู
ค่ะน้ำในหูไม่เท่ากันคือเวลาเอ่อ บางครั้งอ่ะ เอ่อจะเป็นเหมือนแบบว่าหูมันอื้อแล้วก็มีเสียงวีดในหูลมในหูออกอย่างเงี้ยค่ะ
อันไหนเป็นก่อนหลังครับ
อืม เป็นก่อนหลังใช่ไหมก็จะเป็นหูอื้อก่อน พอสักพักหนึ่งเราก็พยายามแบบกลืนน้ำลายลงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
เพื่อจะให้น้ำในหูเนี่ยคือให้มันเท่ากันหรือว่าได้ยินเสียงอะไรเงี้ยพอสักพักมันก็จะวีดขึ้นมาเลยค่ะคือจะไม่ได้ยินอะไรเลยแล้วก็เวลาก้มลงเนี้ย มันก็จะเวียนหัวหน้ามืด
อืม อืม
เงยขึ้นมาก็จะเห็นดาวแบบเต็มท้องฟ้าเต็มหน้าเลยเขาบอกว่า
เออ
อะไรนะที่ว่าเห็นดาว
เห็นดาวเป็นยังไงรู้เลยนะฮะอันนี้จะเป็นบ่อยวันหนึ่งกี่ครั้ง
ค่ะค่ะ เอ่ออันนี้เป็นบางครั้งอาทิตย์หนึ่งก็จะประมาณสองครั้งสามครั้ง
โดยที่ไม่รู้ว่าเป็นตอนไหน
ค่ะ
อยู่ดีๆก็เป็นขึ้นมา
ค่ะ
อ่าฮะและส่วนไออาการภูมิแพ้แพ้ผื่นแพ้อากาศนี่
ก็เอ่อเป็นแพ้อากาศนี้เป็นมานานมากแล้วก็ตั้งแต่เอ่อ
ครับ
อายุประมาณ ประมาณเท่าไหร่เนาะ ก็เป็นสิบปีแล้วอะค่ะคือมันนานมากแล้วอะ
อืมอืม
จนจำไม่ได้ว่าตัวเองเริ่มตั้งแต่อายุเท่าไหร่แต่ว่าก่อนที่จะมีลูกหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มีครอบครัวใช่ไหมคะก็เริ่มเป็นตั้งแต่ตอนนั้นคืออยู่อากาศเย็นๆนี่ไม่ได้เวลาฝนจะตกหรือว่าอากาศเย็นอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือผื่นมันจะขึ้นตามข้อศอกตรงขาหนีบขาอ่อนส่วนไหนที่เนื้ออ่อนๆเนี่ยค่ะคือมันจะขึ้นเป็นผื่นคันขึ้นแล้วก็เอ่อมันจะเวลาเราเกาอ่ะมันก็จะลามไปทั่ว
อืม อืมอืม เอ่อ
ชาวบ้านเขาก็จะเรียกว่าเอ่ออะไรนะลมพิษใช่ไหมคะ
เป็นลมพิษเอ่อ
อ่าค่ะ แล้วก็ย่าย่าก็จะเอาเอ่อใบพลูกับ อะไรนะปูนใช่ไหมคะ
ปูน
อ่า
ปูนแดงนะฮะอ่าฮะ
ค่ะ มาทาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเรามาอยู่กรุงเทพเราก็ไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะไปหาใบพลูที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ ตลาดภูอะฮะ
ค่ะ <laughs> ไม่รู้จักค่ะ เพราะทำงานแล้วก็เข้าบ้านอย่างเดียวก็จะไม่ค่อยได้ไปเที่ยวที่ไหนค่ะ
ครับ อืมก็คืออาการภูมิแพ้เนี่ยเป็นมาตั้งแต่เด็กแล้วว่างั้นนะครับก็มันก็ไม่หาย
ค่ะ ไม่หาย
เป็นขึ้นก็ทายา
ค่ะทายาแล้วก็หมอจะให้ยาแก้แพ้อากาศมาเม็ดเหลืองๆใช่ไหมคะ
อ่าเม็ดเหลืองๆนะฮะ
อันนี้ก็จะทานประจำมากทานแล้วก็จะง่วงทำงานก็จะไม่ค่อยได้สติก็จะเบอร์เบอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะง่วง
จะง่วงๆหน่อยอ่าซึ่งยาแก้แพ้เนี่ยผมเห็นขายเป็นเหมือนกลายเป็นยาสามัญประจำบ้านไปเลยฮะคุณหมออาจารย์นะ
ค่ะก็เป็นยาสามัญประจำบ้านสามารถซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านทั่วไปเพราะว่า
เออ
ยาพวกนี้มันไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ถ้าเราระมัดระวังรู้ว่ากินแล้วง่วงนอนก็อย่าไปทำงานกับเครื่องจักรหรือขับรถ
ครับ อืม
นะฮะแต่ว่า
แต่ก็กินต่อเนื่องได้
คะ
กินต่อเนื่องได้เหรอฮะอาจารย์
เอ่อจริงๆมันก็ไม่ควรกินต่อเนื่องอะถ้าไม่แพ้มันก็ต้องหยุดกินเพราะอันนี้มันเป็นยาระงับอาการเราก็กินเฉพาะเมื่อมีอาการ
อืม ครับ อือฮึ
นะฮะ
แล้วก็มีอาการอย่างที่คุณกิ่งแก้วบอกก็คือมีเสียงหลิ่งน้ำในหู
เอ่ออันนั้นนี่อาจจะเกี่ยวข้องกับหูชั้นในหูชั้นกลางอักเสบนะคะ
ครับ
ที่มันทำให้แรงดันในหูสองข้างไม่เท่ากันมันก็จะเกิดอาการวิงเวียนหน้ามืดอย่างที่ว่านะคะแต่ไม่ถึง
ไปหา มีไปเอ็กซเรย์ไหมฮะ
ฮะ
ไม่ได้เอ็กซเรย์ค่ะ
ไม่ได้เอ็กซเรย์อะไร
ไปแต่หาหมอประกันสังคมธรรมดา
อ๋อไปหาประกันสังคมธรรมดา
จะโรคหมุนใช่ไหมฮะ
เอ่อ
มีหมุนไหมฮะหมุนแบบ
มีค่ะมีช่วง
บ้านหมุนแบบนี้ฮะ
เอ่อช่วงที่เป็นหนักๆเลยเมื่อสองปีที่แล้วอะค่ะก็จะเป็นหนักมากก็คือขั้นว่าเอ่อเวลาเรานอนลงอย่างเงี้ยคือทำงานเยอะมากใช่ไหมคะพักผ่อนก็น้อยด้วย
ค่ะ ค่ะ
ผสมกับอาการที่เป็นด้วย
ค่ะ
ก็เอ่อพอนอนลงเนี่ยบ้านนี่ก็จะหมุนพอหลับตาก็ยังหมุนลืมตาก็หมุนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะมี
ก็ก็อันนี้ก็อาจจะเกิดจากการพักผ่อนด้วยนะฮะอาจจะมีการอักเสบนะฮะ
อืมฮึ
ทำให้ความแรงดันในในหูไม่เท่ากันมันก็จะมีอาการพวกนี้อยู่
ครับ ยาที่คุณหมอให้ จะเป็นยาประเภทอะไรฮะ
ยาที่ให้ส่วนใหญ่จะเป็นยาแก้เมาอะนะฮะแก้วิงเวียน
อ๋อเป็นแก้วเวียน
เหมือนเป็นชนิดเดียวกับยาแก้เมารถอะนะฮะ
ครับ
แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้คู่คู่ไปกับยาที่ไปช่วยขยายหลอดเลือดในหูชั้นกลาง
อ่าฮะ
นะฮะ
เสร็จแล้วก็มีปัญหาเรื่องข้อเข่า
ค่ะ
ข้อเข่านี่มา มายังไงฮะ
พอเอ่อเรื่องภูมิแพ้หายไปแล้วก็ไซนัสอักเสบก็หายไปที่เนื่องจากทานน้ำมังคุดด้วยแล้วก็บิมสีเขียวด้วยใช่ไหมคะแบบแคปซูลทานไปประมาณสองสามกระปุกก็คืออาการพวกนี้หายไปหมดแล้ว
อืมอืม อืม
นี่เกิดมาแบบเราทำงานหนักเยอะเกิน
ครับ
ทั้งขับมอไซค์ด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างนะคะ
อืม
ก็เอ่อเรื่องข้อเข่าก็มีปัญหาขึ้น
อืม
นี่ก็มาทานบิมสีชมพูค่ะได้กระปุกแรกก็
อืม
ดีขึ้น ดีขึ้นแล้วก็หายไปไปไหนทำอะไรเนี่ยก็คือแบบจะไม่ปวดเวลาเป็นเอ่อเวลา เรานั่งทำงานอยู่เนี่ยค่ะคือนวดแผนไทยนะคะ
อ๋อ อ่าฮะ
นวดแผนไทยคือนวดให้เขาไปเนี่ยคือเรานั่งทับข้อตัวเองอ่ะมันก็จะปวดที่เข่าแล้วก็จะมีเสียงดังก็แก๊กก็แก๊กเราไปแนะนำลูกค้าเขาลูกค้าเขาก็ไม่เชื่อเพราะเราก็เป็นอยู่อะไรเงี้ย
เออนั่นน่ะสิเป็นถึงหมอแล้วอ่ะไปนวดให้เขาตัวเองยังไม่ดีเลยจะไปให้นวดให้เขาได้ไง
ค่ะ
เออเออ
ก็แนะนำเข้าไปเขาก็ก็ไม่เชื่อบอกหมอยังเป็นเลยอ๋อตอนนี้หมอกำลังทานเอ่อบิมสีชมพูอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อบอกลูกค้าเลยเหรอฮะเออ
ก็ตอนนี้ค่ะบอกด้วยแล้วก็บอกว่าก็ดีขึ้นแล้วนะนี่นี่ดีขึ้นเยอะมากเลยเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเป็นหนักยิ่งกว่านี้อีกถึงขั้นแบบว่าคือจะเอ่อลงจากเตียงเนี่ยจะต้องยกขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ภูมิแพ้หายไป
ค่ะ ไซนัส
อาการในหัวอ่าในหู
ค่ะน้ำในหูไม่เท่ากันก็คือแบบเสียงดังในหูมันก็หายไปตอนนี้ก็ไม่เป็น
ไม่ได้ทานยาเลยละ
ทำไม่ได้ทานยาอะไรเลยค่ะ
มันเป็น
อ่ายาหมอนี่เขาจะไม่ให้มาค่ะคือเขาจะไม่บอกเลยว่าน้ำในหูที่ไม่เท่ากันอะไรเงี้ยเขาจะไม่พูดเขาจะบอกว่า
อืม
เออเราเป็น
กินตอนเวียนนะ
ค่ะใช่
เออ
ยาให้ยาแก้เวียนศีรษะมาแล้วก็ลดน้ำมูกแก้แพ้อากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะแก้ผื่นคัน
ก็คิดว่าเป็นหวัด
ค่ะใช่
เอ่ออาจารย์ครับ บิมเข้าไปทำอะไรกับกับ เอางี้เป็นผมว่าผมเชื่อเป็นระบบระบบภูมิคุ้มกัน ถูกไหมฮะแต่ว่ากับสิ่งที่คุณกิ่งแก้วได้เจอเนี่ย ระบบภูมิคุ้มกันมันเป็นยังไงฮะดีขึ้นหรือมันสมบูรณ์ขึ้น
คือที่เป็นโรคภูมิแพ้อยู่เนี่ยนะคะแพ้อากาศแพ้อะไรนี่ก็แสดงว่าระบบภูมิคุ้มกันมันไม่สมดุลแล้วล่ะ
อืม ครับ
นะคะซึ่งอันนี้อาจารย์พิเชษก็จะบอกเสมอว่า ที เอช ทู มันสูงขึ้น
อืม
นะคะ
ครับ
ก็บิมเนี่ยมันไปปรับ ให้ระบบภูมิคุ้มกันเกิดภาวะสมดุลใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าอาการภูมิแพ้ไซนัสอะไรนี้หายไปคือไอ้ที่เป็นที่หูเนี่ยบางทีมันก็เกี่ยวข้องกับอาการหวัดกับอาการไซนัสเหมือนกันนะฮะ
ครับ อ๋อ อือฮึ อือฮึ
นะคะถ้าถ้าระบบภูมิคุ้มกันดีแล้วสิ่งพวกนี้หายไปแล้วสิ่งที่ ที่มันเป็น ถ้าต้นเหตุหายอ่ะปลายเหตุมันก็ต้องหายตามใช่ไหมฮะ
ครับ ครับผมถามต่อเนื่องเพราะว่าผมเจอคนไทยเป็นโรคภูมิแพ้กันเยอะมากแพ้อากาศแพ้ฝุ่น
อือฮึ
แพ้สารพัดโดยที่ไม่รู้สาเหตุมันเป็นโรคติดต่อไหมครับแล้วก็มันเป็นโรคที่เป็นกรรมพันธุ์ไหมฮะ
ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมันไม่ใช่โรคติดต่อนะฮะ
ครับ
แต่ถามว่าถ้าเป็นกรรมพันธุ์ไหมกรรมพันธุ์มีส่วนแต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดอาจจะมีส่วนสัก
อืม
ไม่กี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยนะฮะ
บ้างใช่ไหม
มีส่วนบ้างแต่ว่าสาเหตุส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเกิดจากการที่เราไปสัมผัสกับสิ่งที่ก่อให้เกิดให้เราแพ้มากกว่านะฮะสัมผัสครั้งแรกอาจจะไม่แพ้
อืม อืม ครับ
แต่ว่ายังไงก็ตามเมื่อร่างกายได้รับเข้าไปเนี่ย ร่างกายก็จะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาต่อต้านพอได้เราเราได้รับครั้งต่อไป
ครับ
เราก็จะแพ้ทำไมถึงแพ้ในเมื่ออีกคนหนึ่งไม่แพ้อย่างเงี้ยนะฮะทีนี้ก็คือว่าสิ่งที่เราพบก็คือว่า
อืม
ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยเมื่อเจอสิ่งแปลกปลอมมันจะเพิ่มตัวเองขึ้นมาใช่ไหมฮะ
ครับ
ซึ่งถ้ามันเพิ่มตัวเองขึ้นมาแล้วถ้าเป็นคนปกติเนี่ยนะฮะ มันจะกลับมาสู่ที่เดิมโดย regulator T cell นั่นนะฮะเป็นตัวปรับซึ่งระบบภูมิคุ้มกันอย่างนี้เราเรียกว่าระบบภูมิคุ้มกันที่มัน
อืม ครับ
dynamic
อืมมีขึ้นมีลง
อ่ามีขึ้นมีลงปรับตัวขึ้นได้ตามสภาวะอ่าแต่บางคนที่เป็นแล้วก็เจอเมื่อไหร่ก็แพ้เจอเมื่อไหร่ก็แพ้อย่างนี้แปลว่าระบบภูมิคุ้มกันของเขามันไม่
ปรับตัวซึ่งกันและกันนะฮะ
dynamic ไม่ยืดหยุ่นนะฮะ
อืม ครับ เพราะฉะนั้นวันที่บิมเข้าไปทำปฏิกิริยาก็คือจะไปทำให้ไอตัว
อ่า
T เซลล์ทั้งว่าทั้งหมดที่เราพูดถึงทั้งหมดเนี่ย
อ่า
มันมีการเคลื่อนตัวของมันเองใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ กรณีแรกเรื่องของการแพ้อากาศ จะเป็นเรื่องที่หายไปก่อน
ค่ะ
ครับ
ชัดเจน
ใช่
จะง่ายมากนะจากการใช้แคปซูลสูตรสีเขียว
ค่ะ ภูมิแพ้นี้จะหายก่อน ค่ะ
เพราะเนื่องจากว่ามันไปกด ที เอช สอง นะประการแรก แล้วในแคปซูลสีเขียวเองเนี่ยมันก็มีการเพิ่ม T regulator
ที เอชอ่า
แล้วก็ไปกดสีเขียวอีก เพราะฉะนั้นอาการภูมิแพ้แพ้อากาศเนี่ย จะเป็นอาการแรกที่หายไป แล้วหายไปเร็วมาก
ค่ะ
อันนี้หายขาดไหมฮะอาจารย์
ในเวลาเพียงไม่กี่วัน ถ้าไม่ไปโดนสิ่งเร้ามาสิ่งกระตุ้นมันก็จะไม่เกิดอีก
อ๋อแต่วันนี้ก็เจออากาศเย็นก็ไม่เป็นไร
ครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะแต่จะหนาว คืออากาศ
ถ้าอากาศถ้าเจออากาศเย็นถ้าร้อนแล้วก็ยุ่งนะ
ที่หนาวนี่ <laughs> หนาวเป็นปกติแล้วตั้งแต่สาวๆค่ะเพราะว่าเป็นคนขี้หนาวมาเพราะเลือดเอ่อเขาเรียกอะไรอะ
อ๋อ
เม็ดเลือดแดงน้อยกว่า เม็ดเลือดขาวมากกว่าเม็ดเลือดแดงเงี้ยค่ะ
เม็ดเลือดแดงเนาะ อ๋อ เออเอออันนี้คุณหมอบอกมา
คือ ค่ะ
อืม
ก็ทำอยู่ที่โรงงานแล้วเขาตรวจสุขภาพเขาจะบอกมาในลักษณะนี้คือเราจะอยู่ในอากาศเย็นไม่ได้พอเย็นปุ๊บเนี่ยเอ่อ เลือดมันจะไม่เดินค่ะมันจะเขี้ยว
โอ ดีนะประหยัดไฟไม่ต้องติดแอร์ที่บ้าน
ครับต่ออีกนิดหนึ่ง
ค่ะ
อ่ะ
แล้วผื่นแพ้ตามผิวหนัง นะฮะอันนี้หายช้าลงหายช้ากว่าภูมิแพ้อากาศแพ้อากาศคือจะผื่นแพ้ตามผิวหนังเนี่ยสีชมพูจะช่วยได้ดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วถ้าหากว่าใช้สำหรับข้อเข่านี่นะฮะมันจะหายไปพร้อมกัน
ค่ะ
อ่า
หายไปพร้อมกัน
นะ
ค่ะ
แล้วก็วันหน้านวดลูกค้าจะได้สบายใจได้นะฮะลูกค้าจะได้ไม่ย้อนบอกหมอยังเจ็บเลย
ค่ะ